ขอผ้าอนามัยปิดหน้าครับ ปิดปากปิดหน้าครับใส่หน้ากากด้วยเหมือนกับคนพูดเหมือนจมูกแบนเหมือนอะไรปากเบี้ยว ท่านผอ.สมเจตอันนี้นั้นก็คือตำบลตะคงตำบลตะคงนี่น่ารักนะฮะเพราะว่าตอนทีมงานอสมปิดอย่างสวยงามเลยวันนั้นนะฮะทีมงานของตำบลตะคงนะครับ เห็นกันแล้วก็ทำให้ตำบลของเรานะเป็นตำบลซึ่ง
โอ้ย
อำเภอซึ่งไม่ห่างกันเท่าไหร่ต้องสามารถชี้ได้ถูกที่นะครับได้ถูกแผนนะครับเพราะว่าเป็นเป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่ แต่ละตำบลนะครับได้มาร่วมกลุ่มร่วมคณะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ตลาดถนนคนเดินอำเภอสังขะที่เรามาเป็นหมู่บ้าน
อันนี้ห่อหมกอะไรอ่ะ
จริงๆนะแต่ละตำบลบางทีแต่ละหมู่บ้านเกือบจะไม่รู้จัก
อะไรนะ หมกหน่อไม้
นะไม่รู้จักกันก็เป็นเหมือนกันนะครับนะไม่รู้จัก ฝ่ายทางด้านอบตหมู่บ้านต่างๆ
อักขระนี่กรรมการจะให้แพ้ไปเลยก็ได้อันนี้คือคือลักษณะการสวดอ่าทีนี้กรอบใหญ่ๆวันนี้ที่ฟังเนาะอาจจะมาให้ให้โจทย์อย่างนี้แล้วกัน บางทีมเสียงดีนะแต่คะแนนก็ต้องขึ้นอยู่กับกรรมการ เสียงดีแต่แผลใหญ่นึกออกไหมขึ้นต้นเพี้ยนอย่างเงี้ยแต่พอสวดสวดไปดีนะดีแต่ว่าคำหัวหน้าขึ้นไม่ได้อ่าขึ้นแล้วเพี้ยนเลยก็เลยว่าอันนี้โอ้ ดู ดี หลวงปู่ ถ้าทูกับมั่นมันรู้นะไม่ใช่พะลึนะอ่ะพลึคล้ายๆว่าการอ่านออกเสียงเนาะอันนี้ก็ฝากนิดนึงเวลาไปแข่งเวทีใหญ่ อย่างเช่น วัด สีทองเมืองราชธามีชะด้วยอุบลราชธานีนะอันนี้ในเทปเขาก็ราชธานีแหละแต่ว่าถ้าเราสวดบางทีมันจะชนะใจกรรมการ ทีนี้ บางทีมคำที่มันเป็นคำเกินเนี่ยเก็บไม่ได้เลยอ่าอ่าไม่ยกตัวอย่างเนาะคำที่เกินเช่นไปอยู่วัดปทุมวานารามเมืองคือกาบยานีสิบเอ็ดมันจะมีอยู่ห้าห้าคำหน้าหกคำหลังดังนั้นเวลาสวด สองคำสามคำสองสามสามสามก็แบ่งวรรคถ้าคำเกินเราก็รวบออกรวบรวบให้มันอยู่ในจังหวะให้ได้อ่ากรรมการจะดูตรงนี้จะดูตรงนี้แล้วดังนั้น จึงตัดสินได้ไม่ยากนัก แต่ที่จะมาจะพูดเนี่ยหมายความว่าถ้า ทีมใดทีมหนึ่งอยากพัฒนาตัวเองไปประกวดชิงโล่ระดับประเทศเนาะหรือว่าไปแข่งจังหวัดอื่น ซึ่งฟังจากน้ำเสียง อาตมาว่าไปได้นะ อ่าไปได้แต่ต้องพัฒนารูปแบบหรือถ้า มีเวลาอาตมาก็ยินดีที่จะมาแนะนำให้ เพราะว่าถ้าไปจังหวัดอื่น เริ่มตั้งแต่การขึ้นต้นด้วยนะโมอ่านะโมเรายังถ้าพูดตรงนี้นะยังยังถือว่าไม่ ไม่เหมือนกับทางจังหวัดอื่นที่เขา ที่เขาประกวดกัน ทีนี้มาพูดถึงกรอบคะแนนนะพูดกว้างๆก่อนอักขระ อักขระนี่จะไปไปดูที่ตัวทำนองก่อน บางทำนองมันจะทำให้อักขระเนี่ยเพี้ยนไป เนื่องจากว่าทำนองทำนองคือรูปแบบของการสวดมันจะควบกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากญาติโยมว่าอ่าอะไรที่อะไรที่เราเก็บได้นะไม่ให้อักขระมันวิบัติไปเนี่ยก็ก็ พยายามสวดให้มันถูกนะอ่าอย่างอย่างในกรณี อ่าในบทนี้เนาะ ถ้าว่าไปแล้วโดยหลักการการสวด วันพฤหัสเอ่อถ้าเราออกพระฤกษ์เนี่ยสาธุ จะขอพูดในมุม เป็นภาพรวมกว้างๆเนาะ